เอามาอีกเช่นเคยนะครับกับวันนี้วันที่อะไรเอ่ยวันที่ 18 นะฮะมกราคมนะครับ กับลุงแว่นร่องกล้าพาเที่ยวนะครับเนี่ยแปลงที่ 4 ยังสดใสเลื่อนเริงล่าอยู่นะครับ วันนี้ผมพา พี่น้องที่ FC ที่ตามเพจผมมานะครับ ตามเพจของลุงแว่นมาวันนี้ได้มาเจอกัน แล้วก็เลยพาเข้ามาเที่ยว นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณ FC จริง ๆนะครับ ก็ยังอยู่กันกับลุงแว่นพาเที่ยวนะครับต้นยังสดใสนะฮะยังสวยงามเหมือนเดิมนะสำหรับแปลงที่ 4 นะครับ ใบยังไม่มีนะครับ ยังพื้นฐานยังดีอยู่เลยเสาร์อาทิตย์นี้น่าจะสดชื่นอยู่ ใครที่ช้า นะครับ บอกคนรถเลยครับ ให้เข้ามาแปลง 4 ให้ได้ แปลง 4 แปลง 5 นะครับ บอกเขาเลยใครไม่เข้ามาบอกลุงแว่นนะครับ นะครับ ยังสดใสแปลงยังสด แล้วก็ดอกฟูขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ ใบยังไม่มีแซม เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะพาคณะ นะครับ ซึ่งติดตาม เพจของทางอุทยานติดตามลุงแว่นอยู่จะพาเข้าไปที่ภูขี้เถ้านะฮะเป็นแปลงสุดท้ายที่สวยงามมากๆนะครับ วันนี้ก็ มี FC นะฮะเห็นไหมฮะ นี่ผู้เฒ่า <laughs> นะนี่ฮะอายุเป็นเพียงตัวเลขครับนะ <laughs> อายุเป็นเพียงตัวเลขครับ นะครับ ที่มากับผมกับคุณตาอีกนะเนี่ยถ่ายรูปไปแล้วนะคุณตาลงมือหน่อยนะครับ <laughs> คุณตานะฮะ คุณตานี่84เมื่อกี้ลงมาถ่ายรูปกับเราแล้ว นะครับ ก็เดี๋ยว ติดตามชมต่อไป เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปภูขี้เถ้านะ โอเคครับ สวยไหมครับ สวยไหมครับ นะฮะ FC ฮะติดตาม ลุงแว่นอยู่นะฮะขอบพระคุณมากขอบพระคุณมากจริงๆครับจากที่ไหนนะจากที่ไหน
สิงห์บุรี
สิงห์บุรีนะฮะสิงห์บุรีโอเคฮะ ถิ่นของหลวงพ่อจรัญนะฮะ <laughs> โอเคครับขอบพระคุณมากครับ เดี๋ยวเจอกันที่ภูขี้เถ้าครับ